เชิญเลยครับที่กลางสนามครับ ผู้เล่นทั้งสองทีมยังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเจริญนครครับแล้วก็น้องแอนด้วยครับ ก็เรียกว่าแม่ เจริญนครนี่ตอนนี้ ถือว่าผลงานในเกมที่แล้วทำได้ดีมากครับเอาชนะทางด้านโลกันนังมาได้ครับ แต่เกมนี้นี่โหเจอกับจ่าฝูงอย่างน้องแอนนี่ไม่ง่ายนะครับ
โทรไงพี่ งั้นพี่ไปรับบิ๊กหรือว่าไง อยู่ริมถนนเลย
วันนี้พี่ยังไม่ชัวร์ว่าจะไป ไม่ใช่คือจะออกแล้ว จะไป
แล้วส่วนใหญ่พี่ไปไหนอ่ะ
ไม่
บอกก่อนนะ ไม่ได้แต่งตัว ไม่เอานะนัดเป็นนัดนะ
ไม่ก็ยังไม่ต้องแต่งตัวแล้วเดี๋ยวโทรบอกว่าไปไหน โอ้โห บอกทีละ3 ตัว 4 ตัวเลย
827
085 827
27
2 7
20
นะ
ยิงมาเลย
เย็นอยู่
มาให้โอ้โหไม่ลงหน้าเล่นอยู่สองสามคน
วิ่งเก็บบอลได้เสมอเก็บบอล
แต่หน้าก็ไม่ต้องมาแข่งแล้ว
วันเนี้ยสักประมาณ2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มอ่ะ3 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวโทรบอก
โอเคนะ
น่าจะนะประมาณนั้น จะโทรบอกว่า มึงต้องถามมากแล้วนะ ไปบ้างสิ โอ้ย อะไร ไม่ใจเลย ไม่มีเหล้าอยู่ ไม่มีเหล้าอยู่ที่มีเหล้าอยู่ที่เรา
ว่าเราจะไป
ไหนอ่ะแต่เรามีเหล้าแล้ว อ่ะเอาหูผึ่งเอาหูผึ่ง เดี๋ยวค่อยคุยกันพี่กับผมนี่ สบายอยู่แล้ว คนอื่นยังไม่ค่อยชัวร์เราชัวร์แล้ว
ไกลวะ
เฮ้ยไอ้นี่มันก็อยู่แถวนี้มันอยู่ฝั่งคนเหมือนกัน
จะไปใกล้ไง
อ๋อ จะไปใกล้ไหมล่ะ ไปใกล้ มันเปิดเหล้ามันไม่คุ้มอ่ะเอ้ยคุ้มเหรอวะแต่คือไม่อยากเอาเหล้าฝากไว้ไง เพราะว่าแบบถ้าไปแถวนี้ถ้าเกิดไม่ work ขึ้นมาก็ไฟเดียวจบเลย ไม่รู้เดี๋ยวถามไม่รู้อะ ถาม กูยังไม่รู้เลยเพิ่งอยากไปเมื่อเย็นน่ะ แต่ไปมันก็ไปได้เพราะพรุ่งนี้หยุดไงพรุ่งนี้วันรัฐธรรมนูญอยู่แล้วก็เลย เดี๋ยวคุยกันแป๊บ แล้วมาดูครับเจริญนครเจอกับเพื่อนบอยในเกมผ่านไป3นาทีเศษๆครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ที่0-0ครับ น้องแอนกับเจริญนครครับดูครับ ล็อกมาสวยครับ ตามบอลจังหวะนี้มา ก็ถือว่านี่ครับศูนย์หน้าของทางด้านเจริญนครครับ ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ครับทางด้านบาสครับก็เรียกว่ายังไม่ฟิตสมบูรณ์ 100% ครับ ให้ยัดมาไม่ผ่านครับเปิดฉลับลูกนี้ แล้วน้องแอนนี่ต้องบอกว่าโอ้เต็มถังเลยครับวันนี้ขนผู้เล่นชุดใหญ่มาครับ มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับเจอกับเจริญนครนี่ แล้วดูครับโอ้บวกเจอกับนี่ไม่ผ่านครับเปิดฉลับออกข้างเลยยังได้ไปลูกทุ่มครับ ทุ่มยัดเข้ามาเล่น 1-2 ครับบวกอีกทีนึงบวกในเกมที่แล้วเล่นเด่นมากครับ ไหลมาทางซ้ายสวยครับจังหวะนี้จับแล้วยังไม่ออกครับเปิดฉลับแล้วโอ้โหไถกันอยู่บอยเปิดอีกทีแล้วก็แม่จังหวะสุดท้ายเป็นเจริญนครครับ แต่หลุดออกหลังไปครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของน้องแอน น้องแอนนี่ในกลุ่มนี้ครับน้องแอนนี่ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งเลยครับที่จะเข้าวินเป็นเบอร์หนึ่งครับ ก็เรียกว่าดูจากมาตรฐานแล้วก็ฟอร์มการเล่นนี่ถือว่าทำได้ดีกว่าทุกๆทีมครับในกลุ่มของตัวเองครับ ต้องอย่าลืมครับอันดับ1อันดับ2นี่ สำคัญครับเข้ารอบในฐานะแชมป์ของกลุ่มนี่สำคัญมากครับอันดับ1แล้วก็อันดับที่3ครับต้องอย่าลืมว่าเราใช้วิธีการจับฉลากครับอันดับ1นี่วางครับแล้วก็จับอันดับ2เข้าไปเจอครับเพราะฉะนั้นนี่ใครเข้าอันดับ1จะไปเจอกับอันดับ2ของกลุ่มอื่นครับ เปิดยัดมาตรงกลางโอ้โหย้อนหลังเพื่อนครับจังหวะสุดท้าย เกมผ่านมา 7 นาทีเศษๆครับตอนนี้ก็ยังเป็นน้องแอนครับที่ขึ้นนำอยู่ตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับ1-0ครับ ก็เรียกว่า วันนี้นี่เจอของแข็งเลยครับเจริญนครเกมที่แล้วนี่ทำได้ดีครับ เจอกับโรบานันนี่เอาชนะมาทั้ง2แมตช์ครับแต่ว่าเกมนี้แม่มาเจอกับน้องแอนที่ต้องบอกว่า โอ้ฟอร์มดีมากยังไม่แพ้ใครเลยครับน้องแอน สะดุดเสมอนิดเดียวครับแล้วก็นอกนั้นชนะรวดครับ เตะย้ายขึ้นมา จืดให้มาตรงกลางครับเล่ เปลี่ยนออกมาจืดอีกทีนึงเอาแต่ลอดขามาสวยจืดลูกนี้โอ้โหยังเป็นปุ้ยครับ ยังแก้ตัวให้เพื่อนได้ครับเตะทิ้งออกหลังไปเลยครับโอ้โหเจอตัวต่อตัวกัดก็แตะลอดขาเฉยเลยครับแม่ ทำได้ดีครับตัวต่อตัวเมื่อสักครู่ครับ ยังไม่ออกครับบาสหลบมาโอ้โหจังหวะนี้แม่ เลี้ยงบอลออกหลังไปเองครับตอนนี้สภาพร่างกายต้องบอกว่ายังไม่ 100% ครับบาสครับยังมีปัญหาการบาดเจ็บที่ ข้อเท้าอยู่ครับก็เรียกว่า อาจจะเล่นได้ไม่ถนัดนักครับเจอกับเพื่อนบอลนี่ของแข็งอยู่แล้วครับ เจอกับทางด้านน้องแอนครับขออภัยครับโอ้โหแล้วหลุดมาจังหวะนี้ปุ้ยล็อกเข้าซ้ายทีหนึ่งโอ้โหล้มไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับไม่เล่นต่อแล้วบอยเอาตัดมาได้ทีหนึ่ง ขยับเข้าซ้ายมาแล้วยิงเองโอ้โหลูกนี้แสกหน้าผู้รักษาประตูไม่เหลือครับ เป็น2-0ครับโอ้โหนี่จังหวะ ต้องบอกว่านี่บอลจริงๆโอ้จังหวะนี้เด็ดขาดมากครับโอ้แสกหน้าผู้รักษาประตูแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหใครดูอาร์เซนอลเมื่อวานนี่แบบนี้เลยครับ จังหวะโดนยิงแสกหน้าแล้วนะ ขอนิดนึงได้ไหม <laughs> อาร์เซนอลว่าขอนิดนึงได้ไหม เปิด 1-2 มาย้อนหลังนิดนึงครับเจอนครโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ยังขาดตัวเชื่อมเกมตรงกลางอยู่ครับทางด้านเจริญนครครับกอง กลางในส่วนใหญ่นี่พาบอลทะลุมาไม่ถึงกองหน้าครับ ให้ยัดมาชันหลับนิดนึงอ้าวแล้วพลิกลูกนี้ดูให้ทางขวามากัด จังหวะสุดท้าย ก็ผู้สับตูยังอ่านจังหวะได้ดีครับโอ้โหแต่เปิดยาวลูกนี้นี่แรงเกินไปครับจืดก็ บอลตกแล้วข้ามหัวออกข้างไปเองครับ ตุ้มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร บัส ปุ้ย จะหลบยังไงครับไม่ให้เสียงกันครับโอ้โหจังหวะนี้แล้วดักขึ้นมาได้ครับบาสเปิดยัดมาเอ้าแล้วแทงเข่าเข้าไปโอ้โหนี่ครับแล้วเป็นทางด้านจืดครับวันนี้ประตูแรกของตัวเองเลยครับ โอ้โหนี่ครับตีเข่าเข้าไปที่มวยไทยเลยครับมา โอ้ต้องชมทางด้านบาสครับเปิดจ้อนไปเสาสองนี่เห็นเพื่อนว่างอยู่แล้วครับแล้วจืดทำลูกนี้ได้ดีด้วยครับไม่เหลือครับ1-2ครับอย่างน้อยๆรับไล่ตีไข่แตกมาได้ครับสำหรับเจริญนคร ขออีกหนึ่งประตูเพื่อจะกลับสู่เกมครับบอยวางยาวลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับนี่เป้าหมายอยู่ที่ศูนย์หน้าครับตัวเป้าของพวกเขาครับบาสครับ เล่นหน้าเป้าก็ได้เล่นหน้าต่ำก็ได้บาสนี่ถือว่าเล่นได้หลากหลายครับ บอย การ์ดเพชรกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ปุ้ย การ์ด พลิกแล้วยังไงครับหามาเองครับการ์ดโอ้โหดูครับ สปีดต้นถือว่าจัดจ้านมากครับกัด บุยยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหรับมาเกือบไม่ติดครับแม่จังหวะนี้ โอ้โห อ้าวแล้วยังไงครับโอ้โหนี่เตือนเลยครับแล้วยังไงครับเตือนไม่พอปีแจกใบเหลืองด้วยครับโอ้โหดูเนี่ยเจ้าตัวก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนี่ยไปขวางทางผู้ประตู จังหวะนี้ครับเจ้าตัวก็น่าจะจริงๆน่าจะรู้เพราะว่าเคยเป็นผู้รักษาประตูมาครับนุ ตั้งใจเจตนาผู้ตัดสินนี่ ให้ใบเหลืองไปเลยครับแม้ว่าจะเป็นการถือว่าฟาวล์ครั้งแรกๆของนุก็จริงครับ โอ้โหแล้วมาได้ครับบอยทะลุมาทางขวาลูกนี้จริงครับเสาแรกครับรับเข้าซองผู้ต่อสู้ เล่นเร็วก็ตันให้มาตื่นตู้ครับโดนมากบติดครับแล้วเสียบอล ไปเองครับน้องแอนยิงชันแลบจังหวะสุดท้ายออกข้างครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ โอ้โหแล้วลูกนี้ super save อีกแล้วครับตัน โอ้โหนี่จังหวะเก่งนี่มงนี่โอ้โหเน่งๆเลยครับจังหวะสุดท้ายนี่ยังปัดทิ้งไปได้ครับ ไปมุมเปิดย้อนมามงอีกทีหนึ่งคราวนี้รับเข้าศอกครับ จืดเอาแล้วจะสวนกลับครับจืดบอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับเล่ ล็อกแล้วโอ้โหโดนดีเลย์อยู่จังหวะนี้ให้มาถึง
นี่ตัวเปลี่ยนตัวเดียว เล่นพอได้แต่ว่า ตกไม่ตรงตัว เวลาขาดนี่ยืมเวลา
เจ็บมากนี่ไงโดน
เล่น
เพื่อนผมก็เล่น
ไม่เคยโชว์เล่น
ลงเล่นให้เดิน
หรอ
ยิงได้ด้วยแต่ว่า ปกติพี่เบิร์ด ปกติพี่เบิร์ดก็เล่น มาปกติก็ซ้อม
ซ้อม
ซ้อมกับใคร
ที่
ซ้อมกับเพื่อน
ไม่เคยซ้อม ไม่เคยซ้อมเต็มทีม ไม่เคยซ้อมเต็มทีม เวลาที่ซ้อมพี่จะซ้อมกันทุกคน มีพี่มีตู้ มีเอมีซี ไม่ค่อยเล่น คือ แม่งมีแค่4-5 คนเราซ้อม ซ้อมปิ่นเกล้า นั่นแหละมาเจ้ายาแหละ ไอ้จอมแจมอยู่กับเขาเข้าไปปุ๊บเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยบอกลงเตะบอลปิ่นเกล้าที่เล่นกับเขา ล็อกรอบ มันล็อกแค่ไอ้เหี้ยตู้เอ๋มันเทพอ่ะเอาแค่นี้ล็อกรอบอ่ะล็อก
วันหลังผมหนีผมไปเล่นด้วย
ได้
เล่นกี่โมงไอ้เบิร์ด เปิดยัดมาไม่ผ่านครับเสาแรกโอ้โหยังถือว่า super save ครับ เบิร์นออกมาทางขวาว่างครับเพชรยิงลูกนี้ฉลับออกหลังครับ แล้วมาดูเตะมุมทางด้านขวาครับเปิดย้อนกลับมาแถวสองครับติจับแรกไม่ดีครับแม่ดูวิ่งหน้าตั้งไปเก็บบอลแล้วกลายไปเก็บบอลได้ฝั่งตรงข้ามจ่ายบอลลูกนี้ไม่ผ่านกัดโอ้โห ยังตามมา ช่วย แก้ตัวให้เพื่อนได้ครับโอ้โหถ้าไม่มีกัดมาสักครู่ในตรงกลางนี่โล่งเลยครับ แล้วจังหวะนี้ปล่อยบอลไหลไปถึงผู้รักษาประตูครับ สนามบอลว่าไงเพื่อน อ๋อเดี๋ยวจะไปไงทำงานก่อน จะไปฝรั่งมีเหล้าอยู่ อยู่กับใครนะ ใครนะ ปุ๊กไหนวะ อ๋อที่ไปเข้าสารน่ะเหรอ ไม่รู้นี่หว่าปุ๊กไหนไม่รู้ แล้วอยู่กับใครอีก แล้วเดี๋ยว โทรไปทำงานก่อน
มาดู
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอย เล่กระโดดอ้าวไม่ดีแล้วมาพยายามจะให้เพื่อนลูกนี้ไม่ตรงครับ เกมที่แล้วนี่ผู้เล่นของเรียกว่าทางด้านเจริญนครครับ เล่นได้ค่อนข้างจะ top form เลยครับแต่ละคนครับแต่เจอเกมนี้เจอกับน้องแอนนี่งานหนักครับจ่าฝูงของกลุ่มครับ สำหรับเจริญนครนี้ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ครับแต่ละแมตช์ครับพวกเขาเรียกว่ายังลุ้นกับทางด้าน Invisible อยู่ครับอันดับ4ครับ เรียกว่าอย่างน้อยตอนนี้ต้องมองถึงแค่อันดับ4ก่อนครับโอ้โหแล้วแซม จังหวะนี้เหมือนจะตั้งใจเปิดครับกึ่งเปิดกึ่งยิงมาแล้วเพชรเสาสองนี่โหไม่โดนครับโอ้โห บอลมันมาแรงด้วยครับจังหวะนี้เพชรก็ถือว่าไม่ได้ตัวเข้าของเขาตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ โอ้โหถ้าเป็นพวก striker นี่ อาจจะพุ่งกระโดดตอร์ปิโดเข้าไปครับจังหวะแบบนี้
หัวแตกเลยครับ หัวแตก โอเค
เฮ้ยมันมีพวกแบบทุ่มเทจัดอ่ะ มีไอ้นี่ก็จะเอาไอ้นั่นมีนั่นก็จะเอาไอ้นี่ มีในโทรศัพท์เปล่ามาดิ ขี้เกียจ search แป๊บนึง
จากกลับมาได้ครับเจริญนครอาร์ฟเล่ขยับอยู่ให้ไม่ผ่าน
เร็วกว่านี่คือเขาใช่ไหม เขาเร็วกว่าใช่ไหม
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับกัส เวลาตอนนี้ในครึ่งเวลาแรกเหลือนาทีเศษๆครับ ให้ยัดมาเพชรโอ้ต้องกลับไปตั้งกันใหม่ที่กัสครับ โอ้โหนี่ขึ้นมาเพชรสูงเลยครับทางด้านเจริญนครนี่ต้องระวังครับกองหลังจะลอยมากๆไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าตัวผู้เล่นในแนวรุกของทางด้านน้องแอนครับ เรียกว่ามีความเร็วครับโดยเฉพาะแซมครับ
นี่แปลเก่งแล้วบอยแม่งเอาตีนมา
แล้วมาดูเตะมุมทางด้านซ้ายครับของน้องแอนเปิดยัดมาโอ้โหนี่ยังต้องชมบอยครับ จังหวะนี้ยังถอยออกไปโหม่งได้ครับคุมเสาแรกอยู่ครับบอย เปิดยัดอีกทีหนึ่งคราวนี้โอ้โหเจ็ดไม่ตรงกรอบซะอย่างนั้นครับว่า นี่จริงๆถนัดอยู่แล้วแล้วลูกกลางอากาศครับ โอ้โหจังหวะนี้เพื่อนเปิดมาสวยแล้วด้วยครับโอ้โหแล้วว่าโหม่งลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ แล้วก็อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับก่อนจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับยังเป็นทางด้านน้องแอนครับนำเจริญนครอยู่2-1เท่านั้นครับความห่างมีแค่ประตูเดียวครับ ตีพักอกยัดกลับมา เพชรการ์ดเปลี่ยนออกมาทางขวาสวยครับโค้ชว่างอยู่ครับ กระดก แล้วเปลี่ยนแกนถึงหรือเปล่าเตะถึงครับแล้วดูแล้วแต่โดนโอ้ประกบติดเลยครับต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ขยับจะเปิดอยู่ให้ทะลุโอ้โห แซมพยายามจะแตะให้มันโดนบางๆแปรเปลี่ยนทางลูกนี้เตะไม่โดนครับ ถ้าโดนนี่มีโอกาสเป็นประตูสูงมากครับเมื่อสักครู่ระยะไม่น่าจะเกิน2หลาตรงนั้นครับ ให้ยัดขึ้นมาไม่ดีครับเจดยังไงครับพลิกได้แล้วช้าเกินไปครับดักได้สวยครับบอยโต้ขึ้นมาไม่ผ่านเจดไปเก็บบอล ไม่ออกไปก่อนแล้วดูเพื่อนเลยครับโอ้โหบอย เดี๋ยวดูเพื่อนครับจังหวะแบบนี้กระทบกระทั่งกันยังไงต้องระวังครับ เอาน้ำไปเพื่อนได้ข้างสนามครับอย่ามัวแต่ยืนดูครับ ไปเอาน้ำไปเพื่อนได้ข้างสนามครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันยังไงขอโทษกันครับ เป็นบอลพุ่มยัดเข้ามาตรงกลางครับแล้วเจริญนครบวกไอ้ดีครับกัด บังแล้วพลิกไปได้ครับ ไม่ออกด้วยโอ้โหดูครับสปีดต้นนี้จัดจ้านมากครับลงมา2แล้วเปิดย้อนกลับมาแซมจับบอลแรกไม่ดีครับเบิ้ลทิ้งออกมา เสา2เป็นของเจริญนครหรือเปล่าครับโอ้ติดนิดนึงแล้วก็ เป็นน้องแอนให้ทุ่มครับแม่ทางด้านขวาครับ ยัดเข้ามาตรงกลางครับตีว่างเลยครับตรงกลาง ล็อกกลับหลังมาโอ้โหดูว่าตีวนซ้ายวนขวาอยู่แล้วเสียบอลอีกแล้วครับตีแล้วบวกให้ทางขวามามีพื้นที่ครับบาสยิงติดเซฟครับโอ้โหนี่ครับ ตีนี่ไปเสียบอลแบบนี้หลายครั้งแล้วครับโอ้โหกัดต้องบอกให้เพื่อนเอาบอลขึ้นไปครับ อย่ามัวแต่มาเล่นตรงกลางสนามครับเสียบอลพันแข้งพันขาตัวเองแล้วเสียบอลครับ เปิดยัดมาบาสเอ้าแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายมาเป็นบวกครับเมื่อสักครู่ครับ โอ้จังหวะไปขุกขิกอยู่ตรงหน้าปากประตูนี่เกือบได้ครับประตูตีเสมอครับพุ่งยัดเข้ามาบาสจับบอลแรกไม่ดีแล้วพยายามจะทะลุไปจังหวะนี้ถือก่อนด้วยแล้วโอ้โหตรงกลางเพื่อนเข้าไม่ถึงครับโอ้แล้วไปชนกันเจ็บหรือเปล่าครับเดี๋ยวผู้ตัดสินดูก่อนครับ
นี่โมเมื่อวาน มีฟิลเจอไมเฟนนะ
เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับทางด้านบาสนี่มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ ทำไมอ่ะไอ้ นี่ฟิวเจอ my friend
แล้วใครโดนใบแดงวะ
ฮะ
ใช่พี่กัดอ่ะ
เออ ก็เขาหลุดแล้วไปเอามือไปดึง
ขอเสื้อขอ
ทุ่มยัดก็มาไม่ผ่านอาราเพชรจะสวนกลับครับน้องแอนมีวิ่งแลบขึ้นมาทางขวาเพชร ให้มาเจดครับดูว่าลูกนี้เจอกับจืดโอ้โหทีมนี้บอลสวยครับแม่ นี่ครับแม่นมากครับทั้งคู่ครับ มองที่บอลครับไม่มองขาครับแซมโยกเข้าในแล้วยิงซ้ายโอ้โหแม่บอลพุ่งแต่ไม่ตรงกรอบแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ